สวัสดีปีใหม่นะครับ อยู่กับเกม เอ่อ เฮ้ย Channel Channel
I wanna be your man, your lover and your friend. I'm gonna love you true. I wanna be the one you come home to. I'm gonna treat you.
Anime Mecative นะ อยู่กับเกม Outlast นะ ช่วงปีใหม่ครับ ไม่ได้ไปไหนครับ อะไรวะ ค่าพยาบาลสามสิบบาทนะครับ <laughs> รักษาทุกโรคเนี่ยนะ สามสิบบาทรักษาทุกโรค <laughs> เนี่ยมันจะอยู่ด้านซ้ายมือครับที่ผมยังไม่ได้ไป เดี๋ยวนะครับ โอ้ยทำไมต้องเห็นด้วยทำไมต้องเห็น หมอบเลยหมอบสิ เร็วเร็ว เร็ว เออ
Hey, nobody likes a quitter.
ไม่บอกหรอกไอ้โง่ ไปแล้วเว้ย เห็นอีกเหรอมึงเห็นเหรอกูอุตส่าห์หมอบแล้วนะ ช่างแม่งละเราจะไปดันไอ้ด้านอีกฟากหนึ่งที่เราไม่เคยไปครับ อย่าไปสนมันนะ เฮ้ยเสียงดับแล้วโอ้โห ทางสะดวก โอเคมาได้แล้วครับ อ้าว เป็นเฮียอะไรถ่ายไว้ผมนี่ถ่ายไว้เลย ปิดไว้ ปิดไปอะ ชิบหายละห้องน้ำ
Hold up there, buddy. I'll be right with you.
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งยังเสือกเห็นอีก โง่มึงอะโง่ไอ้ไป ไม่เงียบวะ มาดิวะ อาจไปทางที่เราเปิดไปแล้วก็ได้ ไอชิบหายไม่น่าเดินกลับมาเลย fuck ไปแล้วไปแล้วนั่นไงกูว่าแล้วกูว่าเฮ้ยทางขึ้น ทางขึ้น
Come on, buddy. We're not done yet.
อ้ารอด
Hey, nobody likes a quitter.
ไม่รอมึงแล้วกูไปละ มีเตียงเยอะๆแบบนี้ให้กูหลบอีกแน่เลย ไอ้ย่าเอ้า เจอแล้วเจอคีย์แล้วอู ใช่เปล่าวะกระพริบกระพริบ อ่าเก็บคีย์มาครับ เฮ้ยไอ้เหี้ย อะไรอะไรมึงทำอะไรมึงมาถึงนี่เลยหรือ ฮัลโหล motherfucker อ้ายมันตามมาถึงนี่ มึงรับตัดผมเหรอฮะ อุ้ยยา อะไรทำไมโอ้แอบแล้ว เอาหาย โดดโดด โดดโดด โอเคครับโดดมาได้แล้วไป วิ่ง เจ็บ ปวดใจไปหาลิฟต์ครับลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์ เสียบเลยอือเอาไป เย้ ลงลิฟต์เย้ รอดแล้วครับโอ้รอดแล้วรอดแล้ว
I'm not giving up on you.
อะไรอะไรมันทำอะไรได้ เฮ้ย เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ อี เออนี่นี่ ไหนล่ะไหนล่ะนี่ถ่ายไปเลย นี่แค่ เฮ้ยถ่ายไปเลย โอ้ นี่ง่าย ใส่หมอเฮียได้แล้วครับ โอ้ ฮัลโหล เหยียบเหยียบแม่งเหยียบแม่งเอ้ยเอาคืนไอ้สัสเอ้ย อี ไงครับ